สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยทางช่องวารุณี Channel วารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นเป็นช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ
วันนี้จะพาเพื่อนๆสร้าง pattern กระโปรงทรงสอบเป็นกระโปรงแฟชั่นนะคะ ชายโค้งด้านหน้า ผ่าเกย ผ่าเกยเป็นชายโค้งด้านหน้าแล้วมีจีบเดฟด้านหน้าด้วยนะคะ ลักษณะนี้นะจีบ6จีบนะคะจีบเดฟมาดูวิธีแยกจีบเดฟนะคะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆทำเขาจะตัดต่อ ตรงหน้าขานะคะตรงหน้าขา ชายด้านหน้าจะโค้งนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีผ่าเกยตรงนี้ก็จะมีเส้นด้านใน ตรงตัวในจะมีตรงที่ป้ายด้านในจะเกยลงมาประมาณนี้ ถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะผ่าตรงนี้ ขอบในตัวนะจะทำขอบในตัวหรือจะทำมีขอบแล้วแต่เพื่อนๆนะทำได้หลายแบบแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรา จีบเดฟลักษณะนี้นะคะมาดูวิธีแยกจีบเดฟนะอันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆดูเฉพาะการแยกจีบเดฟนะคะ สร้างกระโปรงพื้นฐานขึ้นมาเลยนะคะกระโปรงสะโพกอย่าบวกเยอะนะคะให้บวกอยู่ที่2เซนครึ่งก็พอนะถ้าบวกเยอะสะโพกเป็นปีกทรงนี้จะไม่สวยนะคะทรงนี้จะไม่สวยสร้างพื้นฐานกระโปรงทรงสอบมาเลยนะคะตีปลายสอบเข้าไป2เซนครึ่งถึง3เซนนะคะ สร้างแผ่นหน้าแผ่นหลังไม่เกี่ยวกับแผ่นหลังนะแผ่นหลังก็สร้างปกติใส่ซิปหลังแต่ไม่ต้องผ่านะ ไม่ต้องผ่าทำเกล็ดเดียวนะคะวิธีสร้างเกล็ดเดียวนะแล้วก็สร้างชิ้นหน้าเสร็จก็ออกไปเลยค่ะกดลอกออกไปให้เป็น เส้นลักษณะนี้ให้เป็นแผ่นเดียวของชิ้นหน้านะคะแล้วก็แต่งเลย แต่งเส้นเลยนะคะแต่งเส้นเลย เส้นเอวที่เรา ทำเอาไว้นะคะ เส้นกลางเราก็ขีดเอาไว้อันนี้เส้นกลางหน้า อันนี้จะเป็นเกล็ด นะคะ เส้นหน้าขาที่เราจะตัดต่อนะคะ จะผ่าตรงหน้าขา ชายเขาจะโค้ง ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะอันนี้ก็ปี้ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะไม่ได้สร้างพื้นฐานให้เพื่อนๆมือใหม่ดูนะให้ไปย้อนดูนะคะคลิปที่ก้อยเคยทำก่อนหน้านี้การสร้างกระโปรงนะอันนี้ก็จะทำแบบ ขั้นตอนการแยกเดฟเลยนะจะพาทำขั้นตอนการแยกเดฟเลย พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บขีดเส้นเลยค่ะขีดเส้นยาวลงมาเลย นะคะตรงนี้เป็นเส้นเกล็ดนะคะ เรากิ้งออกมาลักษณะนี้อันนี้เป็นชิ้นหน้านะเราจะวาดชายโค้ง ชายโค้งเราจะวาดตามที่เราต้องการเลยนะคะตามที่เราต้องการเลย โค้งแล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่เรา โค้งมากโค้งน้อยแล้วแต่เรานะคะ เราจะมาผ่าสูงหน่อยประมาณนี้ ผ่ากะให้เราเดินได้นะผ่าสูงหน่อยก็ไม่โป๊ะเพราะเราจะมีชิ้นที่เราป้ายนะคะเพราะเราจะมีชิ้นที่เราป้าย ทีนี้จะเป็นด้านล่างอันนี้เป็นชิ้นด้านบนนะทีนี้ก็จะวาดชิ้นด้าน ล่างขึ้นมาลอกขึ้นมา คร่าวๆก่อน ขีดเส้นตรงมาก่อนนะคะ ขีดมาก่อนเลยให้ถึงจุดประมาณนี้นะคะเส้นนี้ ตีมาอย่างนี้เลยค่ะ จะแต่งชาย อันนี้ขีดเบาๆไว้ก่อนนะคะเราแค่จะใช้เป็นเส้นแนวที่จะกลิ้ง ตัวแผ่นด้านล่างเขาออกไปแค่นั้นเองนะคะแค่นั้นเอง พอเราขีดลักษณะนี้ได้แล้วนะคะเราจะตัดชิ้นนี้ออกไปนะเราจะตัดชิ้นนี้ออกไป เราจะตัดชิ้นนี้ออกไปแผ่นที่ป้ายจะมีเฉพาะชิ้นตรงด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวก็ตัดออกไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะ เพื่อนๆจะงง เดี๋ยวกลิ้งออกไปเลย นะคะเดี๋ยวก็จะลอกเส้นนี้ออกไป จะลอกชิ้นที่ป้ายอยู่ด้านล่างเนี่ย ตรงนี้เส้นป้ายจะลอกชิ้นนี้ออกไปที่เราวาดโค้งชายโค้งอย่างนี้นะคะเห็นไหมเห็นชายโค้งนี้ไหมเราวาดแต่งโค้งตามเราตามชอบเราเลยนะคะอันนี้โค้งจะอยู่ด้านในจะไม่ได้โชว์ไอ้ส่วนที่โชว์คือชิ้นนี้นะคะส่วนที่โชว์คือชิ้นนี้เราจะเปิดถึงตรงนี้ เดี๋ยวก็จะลอกชิ้นนี้ออกไป ชิ้นนี้จากจุดนี้มาจุดนี้จะลอกเขาออกไปแผ่นป้ายนะคะ ลอกออกไปเลย อันนี้ตัดไปเลยนะคะอันนี้จะตัดออกไปเลย ชิ้นนี้เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ นี่ค่ะเราจะลอกชิ้นนี้ จุดนี้เลย กดรอยเขาออกไปนะคะ กลิ้งเกล็ดออกไปด้วยนะคะเกล็ดเข้าเรากลิ้งออกไปด้วยนะนี่ค่ะ กดออกไปเลยอันนี้คือชิ้นที่ป้ายนะคะ ชิ้นป้ายเส้นนี้ด้วยนะคะนี่ตรงนี้เลย เราได้เส้นนี้แล้วนะอันนี้พอดี กดแล้วเรียบร้อยเรามาแต่งเส้นเลย ชิ้นเดฟค่อยว่ากันนะคะ เส้นกลาง ชายโค้ง ชิ้นนี้จะเป็นส่วนด้านที่ป้ายดูด้านในนะคะจะไม่ได้โชว์ กันโป๊แค่นั้นเองนะคะ อันนี้เราจะตัดออกไปนะคะ เกล็ดก็ต้องกลิ้งออกมานะคะเกล็ดเราก็ต้องใช้นะคะเราจะไปกลิ้งใส่ผ้าเย็บ เลยนะคะในเกล็ดของส่วนของชิ้นนี้นะ เดี๋ยวจะวางให้เพื่อนๆดู อันนี้เกล็ดของชิ้นนี้ ชิ้นกลางหน้า อันนี้เส้นกลาง นี่ค่ะเขาจะอยู่ตรงนี้แต่เขาจะอยู่ด้านล่างแต่ก็จะวางด้านบนให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้เขาจะอยู่ด้านล่างนะแต่จะวางให้ดูด้านบนจะได้มองเห็นชัดๆคือเส้นนี้ อันนี้เราก็จะตัดออกไปนะคะอันนี้คือเส้นเกล็ดเวลาเราตัดเราจะไม่เอาตรงนี้นะเราจะกลิ้งเข้าไปอย่างนี้นะคะ คือเส้นนี้ นี่ค่ะเพราะว่าเราจะตัดต่อ ตรงนี้ค่ะ แต่อันนี้จะอยู่ด้านล่างเวลาเราจะต่อเราจะวางไว้อย่างนี้นะคะวางไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวอธิบายก่อนเดี๋ยวค่อย ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวค่อยแยกให้ดู เวลาเราไปตัดเราจะเย็บอย่างนี้ อันนี้เราจะ เนาติดเลยนะเราจะเนาติดแล้วจะเอาชิ้นที่เราจะแยกเย็บนะมาเย็บติดตรงนี้ เราจะผ่า จะเปิด เวลาเปิดก็จะเห็นด้านล่าง ชายโค้งตรงนี้ เราก็จะตัดออกไปเพื่อที่จะแต่งเดฟแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ตัดออกไปแล้วนะทีนี้จะพาทำแยกเดฟแล้วนะคะจะพาแยกเดฟแล้วนะ สมมติว่าเวลาเราเย็บเสร็จนะ ตรงโค้งตรงป้ายตรงโค้งตรงนี้ก็จะนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เยอะนะคะโค้งไม่เยอะนะเนี่ยจะเกยกันนิดเดียวแต่เส้นที่ด้านบน จะล็อกเอาไว้อย่างนี้เขาจะเปิดแต่ด้านบนนะคะ ด้านล่างจะไม่เปิดด้านล่างจะไม่ผ่านะคะจะผ่าเฉพาะชิ้นด้านบน เดินได้ไหมเดินได้เพราะว่าด้านในก็เปิดตลอดนะคะด้านในก็เปิดตลอดอันนี้ไม่งงนะอันนี้เดี๋ยวก็จะเก็บชิ้นนี้ไว้ก่อนอันนี้เราต้องไปเย็บไปกลิ้งเก็บใส่ผ้าเย็บนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะอันนี้จะเก็บเดี๋ยวจะแยกเดฟนะคะเดี๋ยวจะแยกเดฟแล้ว อันนี้เก็บไปก่อนนะ เราจะมาทำการแยกเดฟอันนี้เส้นกลางเราขีดให้เป็นเส้นเลยนะคะขีดเส้นไว้เลยนะว่าคือนี่คือเส้นกลางหน้าปิดเกล็ดเลยค่ะ เราจะแยกเดฟแล้วปิดเกล็ดเลยนะคะ ปิดเกล็ดตายไปเลย เดฟทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมด6จีบนะคะมีทั้งหมดอยู่6จีบ จีบเดฟจะห่างอยู่ที่1เซนครึ่งนะคะก็จะใช้อยู่ที่1เซนครึ่ง จีบแรกนะคะ ใต้ขอบประมาณ1เซนครึ่ง ก็จะให้อยู่ที่ประมาณนี้ นะคะ ค่อยๆไล่มา จีบที่2ให้เราดูความเหมาะสมนะคะดูความเหมาะสมนะดูความเหมาะสมของจีบนะคะ1 2 3 4 เราก็ดูเวลาเราขีดเส้นเสร็จเราก็ดูว่ามัน เราโอเคหรือยังอันนี้ก็ปรับเส้นใหม่นะก็ไม่ชอบ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นใหม่ จากจุดนี้ เปลี่ยนเส้นใหม่หน่อยนึงนะคะ เราวาดไปเราก็ดูเพราะว่ามันจะไม่มีตัวเลขบอกค่ะในสัดส่วนของแต่ละคนนะคะ มันจะไม่เหมือนกัน และทีนี้ช่องไปเราก็พยายามให้เข้าเสมอกันนะคะช่วงนี้ค่อยๆห่างออกไปนะคะจังหวะให้ได้ นะคะ นี่ค่ะ ช่องไปอย่างนี้เราขีดไปเลยนี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 6 จีบนะคะทีนี้เราก็จะมาแยก ส่วนที่เราตัดส่วนที่เราขีดเราจะแยกเลยนะคะเส้นกลางนี้เรา อันนี้เราทำสัญลักษณ์ก็เลยนะคะคือเส้นกลาง เวลาเราไปวางจะได้วางให้ตรงเส้นแล้วก็ตรงที่เราแยกเฉลียงแยกตรงนี้จะได้ตกภาคเลนเฉลียง45 องศานะคะ ตัดแยกเลย ให้จีบห่างกันอยู่ที่1เซนครึ่งถึง2เซนนะคะในส่วนของข้างเขาตรงนี้นะ ในส่วนของข้างเขาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะวางผ้าให้ดูด้วยนะแต่ก็จะไม่ได้ตัดให้ดูนะคะก็จะบอกวิธีวางผ้าให้เพื่อนๆดู ระวางยังไงตรงเดฟของเราตรงจีบจะได้ตกรอนสวยนะคะจะได้ตกรอนสวย อันนี้ได้แล้วนะทีนี้ก็จะใช้กระดาษรอง ปล่อยเข้าไปนะคะเดี๋ยวก็จะใช้หนังสือพิมพ์รองด้านล่างนะคะจะได้มองเห็นเป็นเส้นต่างนะ จะได้เห็นเป็นส่วนต่างว่าเขาออกไป กี่มากน้อยนะคะ ญาตินะคะ มองเห็นอยู่เนาะ นี่นะคะเดี๋ยวก็จะบอกวางไว้ก่อน อันนี้อาจจะสิ้นเปลืองสกอตเทปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ เราจะได้กระโปรงสวยๆกัน นี่ค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราปิด เราเผื่อกระดาษไว้ด้านบนด้วยปิดด้านล่างก่อน คร่าวๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะในส่วนของจีบนะคะเดี๋ยวก็จะทำจีบใหญ่อันนี้จะไม่ทำจีบใหญ่มากถ้าจีบใหญ่มากตรงหน้าท้องก็จะกองอย่างที่ในแบบก็จะจีบไม่ใหญ่นะคะก็จะแยกอยู่ที่3 เซนนะ แยกจีบอยู่ที่3 เซนครึ่งแล้วกันนะ แล้วเราก็วัดขึ้นมา3 เซนครึ่ง นี่ค่ะ จะไม่ต้องการจีบเยอะ น้อยๆค่ะน้อยๆแต่เราจะวางให้เขาตกเป็นเฉลียง3 เซนครึ่งถึง4 เซนนะคะก็จะเอาประมาณนี้นะ3 เซนครึ่งนะคะช่องนี้3 เซนครึ่งถึง4 เซนนะคะจะไม่แยกเยอะนะ อันนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาต่อจีบที่สองเลยค่ะ วัดขึ้นมา4 เซน นี่ค่ะอย่าดึงเข้าหากันให้ย่นอย่างนี้นะไม่เอานะคะวางกระดาษให้เขาเรียบนะอย่าลืมนะอย่าดึงแบบเนื่องอยากจะดึงวางตรงไหนก็ได้ไม่ได้นะคะเราจุดจากจุดนี้มา4 เซนแล้วก็ mark ไว้เลยนะคะเรา mark ไว้เลย4 เซนถึงตรงนี้จุดไว้ก่อนนะคะ เราก็วางก่อนให้เรียบ นะ เนี่ย เราค่อยปิดด้านล่าง นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเราต้องให้เขาเรียบนะโอเค ตอนนี้เสร็จเราวัดขึ้นมา4 เซน เหมือนกันนะคะให้เลย เราก็ค่อยจับเขานะคะนี่ค่ะ ตรงนี้จำไว้ว่าตรงนี้เราจะต้องให้เรียบนะคะโอเค ทำใจเย็นๆนะคะแยกเดฟเดี๋ยวแยกบ่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็เก่งนะ4 เซนเช่นกัน ตามทรงที่ตามหน้าปกก็ว่าถ้าแยกเยอะ มันไม่สวยมันจะกองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างสะโพกอย่าบวกเยอะนะคะเต็มที่อยู่ที่2 เซนครึ่งนะบวกรวมสะโพกอย่าบวกเยอะนะคะ นี่ค่ะอันนี้เรียบร้อย4 เซน4 เซน วางเขาก่อนวางเขาให้เรียบนะคะอย่าดึงให้เขาย่นหรืออะไรแล้วแต่นะวางกระดาษให้เรียบนะคะ แยกเดฟ วัดขึ้นมา4 เซนเช่นกัน จีบที่1นะคะ ทีนี้พอเราแยกเสร็จเราจะเน้นเส้นให้ชัดๆนะคะตรงนี้นะ นี่ค่ะ นี่ถูกต้องไหมนี่ค่ะ1 และ 2ไว้ก่อนขีดเลย ขีดตามเส้นที่เราแยกเลยนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้คือเส้น ตามกระดาษที่เราแยกออกไปนะคะนี่ค่ะ ตามนี้เลย เดี๋ยวก็จะตัดชิ้นนี้ออกไปก่อนนะเดี๋ยวจะพับจีบแล้วค่อยว่ากันนะคะ กระดาษในส่วนที่เราแยกออกไป เลขาอย่าออกไปนะฝนตกลูก ฝนวันนี้ฝนตกด้วยค่ะวันนี้ฝนตกนะอันนี้เดี๋ยวเวลาเราขีดแล้วเรียบร้อยนะก็ขออนุญาตหมุนนะคะขออนุญาตหมุนจะพับจีบเราจะดู จีบว่าสวยหรือยังนะคะ พับเข้ามา จีบแรกนะคะ พับขึ้นแบบนี้นะคะ ก่อนนะ การแยกจีบแยกเดฟอะไรพวกนี้จะเปลืองสกอตเทปนะคะ แต่งานเราจะออกมาสวยนะ 3 เซนครึ่งถึง4 เซน3 เซนก็ได้นะคะอย่าแยกเยอะนะอย่าแยกเยอะเดี๋ยวไม่สวยเขาจะกอง นี่ค่ะเราพับแล้วก็ตัดออกไปก็จะเป็นแนวของ pattern เขาอยู่แล้วนะคะอันนี้ที่เรา อันนี้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวก็จะวางคร่าวๆนะคะ วางคร่าวๆนี่ค่ะเขาก็จะเป็น เย็บตรงนี้ อันนี้การแยกเดฟอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาประกอบกันอย่างนี้ตรงชิ้นหน้าด้านบนเราก็จะเปิดด้านในเนี่ยเราก็จะเย็บติดกัน นะคะ เรา mark ไว้เลยด้านล่าง เราเนาชิ้นนี้ก่อนติดกันก่อนเดฟนี่เราก็เย็บติดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาเนาติดเย็บผ่านลงไปคือตรงนี้เราจะไม่ผ่าด้านในเราไม่ผ่าเราจะผ่าเฉพาะด้านบนนะคะแล้วก็เปิดตลอดอันนี้การแยกเดฟมาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะวางผ้าให้เพื่อนๆดูเราจะวางผ้าวิธีไหนที่จะให้ตรงรอนเดฟเขาหน่ะสวยๆนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเวลาแยกเดฟเสร็จให้จับอย่างนี้เลยนะใช้สกอตเทปแปะวางไว้อย่างนี้แล้วก็มาตัดภาพกับชิ้นส่วนที่เราตัดออกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็แกะออกไปเราจะไปวางผ้าเราก็วางอันนี้เวลาเรากระดาษเขาย่นอย่างเงี้ยอย่าไปใช้เตารีดทับนะคะอย่าใช้เตารีดทับนะเพราะว่าเขาปิดสกอตเทปตรงนี้เดี๋ยวก็จะหดย่นแล้วเราจะได้ pattern ที่ไม่สวยปล่อยคลายๆเข้าไปไว้อย่างนี้เอากระดาษอะไรก็ได้มาทับที่หนาๆมาทับหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะคลายตัวออกไปเองนะคะอันนี้เส้นกลางที่ก็บอกว่าให้ขีดเส้นเอาไว้นะคะเส้นกลางเส้นตรงนะคะเดี๋ยวก็จะสาธิตการวางผ้าให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ก็จะไม่ได้ตัดให้ดูนะจะได้ตัดกระโปรงจับเดฟมาทรงสวยนะคะเดฟเราจะได้ออกมาทรงสวยนะเราจะวางผ้ายังไง วางผ้าไม่ต้องทบนะคะเพราะเราก็เปี้ยวไปแล้วนะคะเราก็เปี้ยวไปแล้ว กางผ้าออกไปเลย ริมผ้าอยู่ไหนเอ่ย ชิ้นหลังเราก็ตัดทั่วไปอะนะ ติดซิปหลังไม่ต้องผ่านะคะอันนี้เป็นผ้า อันนี้ตามยาวอันนี้เกณฑ์ของตามยาวผ้านะคะเกณฑ์ของตามยาวของผ้า เราก็วางชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เราตัดแบ่งเอาไว้ตรงนี้เป็นเส้นกลางนะคะอันนี้เส้นด้านในที่ก็บอกว่าเขาผ่าเกยด้านล่างนะคะเส้นนี้ เส้นนี้ถูกต้องไหม เราก็วางเลยนะคะอันนี้เราก็วางเป็นเส้นตระให้เขาตรงมาจากเส้นตรงจากริมผ้าเนี่ยมาถึงจุดนี้กี่เซนกี่นิ้ววัดจากริมผ้ามาถึงเส้นกลางกี่นิ้ว อันนี้9 นิ้ว วัดมาดูซิว่ากี่นิ้วเราก็วัดเข้าไปตรงนี้9 นิ้วด้านล่างก็9 นิ้วเช่นกันเราจะได้เกณฑ์ผ้าที่ตรงตลอดแนวนะคะได้เกณฑ์ผ้าที่ตรงตลอดแนวในส่วนของป้ายด้านล่างทีนี้ในส่วนของชิ้นเล็กๆก็วางผ้าตามเช่นกันอันนี้ก็เป็นเส้นตรงอยู่แล้วเราก็วางปกตินะคะเราก็วางปกติของเราตัดแผ่นเดียวนะคะตัดแผ่นเดียว ทีนี้จะมาวางผ้าในส่วนของผ้าเดฟ เราวางผ้าตามยาวไว้แล้วนี่คือเกณฑ์ผ้าตามยาว ริมผ้าตามยาวฝั่งนู้นก็จะเป็นผ้าขวางนะคะฝั่งนู้นจะเป็นผ้าขวางทีนี้คือเส้นกลางที่ก้อยบอกว่าให้ขีดเส้นเอาไว้นะคะให้ขีดเส้นเอาไว้ ก็วางคือเวลาเราวางเส้นกลางให้เขาตรงตรงนี้ตรงเส้นของเกณฑ์ผ้าตรงดูว่าตรงที่เราแยกเดฟอ่ะเขาตกตรงเกณฑ์ผ้าเฉลียง45 องศาไหมตรงจุดนี้45 องศาก็คือประมาณนี้ค่ะจากมุมผ้าของเส้นเดี๋ยวก็จะกะให้ดูเลยนะ อันนี้คือมุม45 องศา ของเกณฑ์ผ้าเฉลียงนะคะตรงที่เราแยกเดฟให้เขาตกเกณฑ์ผ้าเฉลียง45 องศา 100% นะคะเราถึงจะได้กระโปรงจีบเดฟสวยนะคะให้วางอย่างนี้นะคะอันนี้มองเห็นกันไหมอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเส้นตรงตามยาวเห็นไหมคะตรงเกตของผ้าเฉลียงตรงนี้เขาจะตกผ้าเฉลียงเกณฑ์45 องศาพอดีนะคะพยายามวางให้ตรงที่เราแยกเดฟให้เขาตกตรงเลนผ้าเฉลียงนะคะเราจะได้กระโปรงเดฟสวยนะคะอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะอันนี้แนะนำนะคะไม่ใช่ว่านึกอยากจะวางยังไงก็วางได้วางไปไม่ได้นะคะตรงนี้มีผลนะคะมีผลกับการวางผ้าด้วยเวลาวางให้พยายามวางอย่างนี้ตรงด้านล่างให้เขาเน้นเป็นเส้นตามเป็นผ้าตรงนะคะเห็นไหมเส้นกลาง เห็นเส้นกลางตรงนี้ไหมไม่ใช่เอาตรงนี้ไปเอียงแล้วตรงนี้เป็นเส้นไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะกระโปรงเราได้ไม่ได้แต่ว่าเวลาเราใส่กระโปรงทำงานออกมาเสร็จกระโปรงเราจะเดฟจะไม่สวยตรงนี้สำคัญนะคะวิธีวางผ้าสำคัญมากกระโปรงเดฟนะอันนี้ไม่งงนะคะเวลาเราวางเสร็จจากริมผ้าเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมตรงที่เราแยกเดฟ1 2 3 4 5 6 6จีบเนี่ยให้เขาตกตรงเกณฑ์เฉลียงตรงเกณฑ์เฉลียงที่ค่อยขีดช็อกเอาไว้คือเกณฑ์เฉลียง45 องศา 100% เราจะได้กระโปรงจีบเดฟที่สวยนะคะอันนี้ไม่งงนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนค่ะลองทำดูนะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยจะได้ ชมคลิปใหม่ๆเวลาก้อยลงนะก็จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆดูทุกวันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ